ดังนั้นไอ้เรื่องของไอ้เรื่อง RSI 33.33 66.66 ผมก็เลยบอกว่า เวลาที่ RSI มันลงมา 66.66 มันจะมีแรงขายมากกว่าแรงซื้อ2ต่อ1เท่า ดังนั้นส่วนใหญ่มันก็จะลง ผมก็เลยจะให้กรองด้วย MACD ตัด Signal Line อ๋อเรื่อง Trend Line ก็ใช่ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดเรื่อง Trend Line อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่อง Trend Line ก็ แป๊บหนึ่งผมต้องทำไงวะ เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะ อ๋อผมยังไม่เปลี่ยนหน้ากลางเดี๋ยวผม เรื่อง trend line ก็เหมือนกัน trend line เนี่ย เวลามันลงอ่ะใช่ไหม เวลามันลงปุ๊บ เนี่ย มันมีเรื่องอะไรเรื่อง trend line ใช่ไหมผมก็จะมาบอกว่า downtrend line เรื่อง downtrend line เนี่ย downtrend line เรื่อง downtrend line อ่ะ downtrend line เป็นแบบนี้ นะครับ แล้วมันทำไมครับ แล้วเวลามันลงมาเนี่ย ผมบอกแล้วไงว่าถ้า sto overbought ให้ตีแนวรับถูกป่ะ sto overbought ให้ตีแนวรับถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็ดีไป sto overbought ตีแนวรับ sto ลงมา oversold ตีแนวต้าน เวลาช็อตต่อไปมันก็จะเบรกมันก็จะพุ่งขึ้นไปเลยดังนั้นหลายๆครั้งคุณก็จะเห็นว่าการ break downtrend line มันก็พุ่งขึ้นไปเลยเพราะว่ามันฟอร์มหัวเสร็จแล้วมันก็ขึ้นได้เลยแต่ในบางครั้งมันเป็นอย่างนี้ ในบางครั้งมันเป็นแบบนี้มันลงมาปุ๊บ sto overbought ตีแนวรับ sto oversold ตีแนวต้าน มันเป็นแบบนี้ เห็นไหมมันเป็นแบบนี้มันเป็นหัวพูดง่ายๆมันเป็นหัวมันแค่ break downtrend line ขึ้นไป คนก็เลยบอกว่าอะไรคนก็เลยบอกว่า ผมเคยเห็นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะที่มันบอกว่าอันนี้คือ downtrend line จำไว้เลยว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามราคาหุ้นมันมีการ break downtrend line ออกไปได้แล้วส่วนใหญ่ หุ้นจะพุ่ง เขื่อนแตกอะไรก็ตาม นะหุ้นมันก็จะพุ่งขึ้นไปเขาก็จะเลือกหุ้นที่มันขึ้นพุ่งขึ้นไปให้นะครับซึ่งจริงๆมันไม่มีครับ มันจะไม่ค่อยมีหุ้นที่ไม่ฟอร์มหัวแล้วขึ้น นะส่วนใหญ่มันจะฟอร์มหัวคราวนี้เนี่ย ผมก็เลยบอกว่าเวลาผมบอกผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยจำง่ายๆถ้าเกิดว่ามันทะลุออกมานะ downtrend line นะทะลุออกมาได้นะ ให้มองไปทางซ้ายมือเลย ให้มองไปทางซ้ายมือเลย sto overbought ใน downtrend line เนี่ยตีไว้เลย ตีไว้เลยถ้ามันเบรกไม่ได้นะอย่าเพิ่งซื้อ ย่อมาก็อย่าเพิ่งซื้อ เพราะคนทั่วไปจะบอกว่าอะไร เวลามันเบรกออกมาได้ปุ๊บ เวลามันตกกลับมา จากแนวต้าน downtrend line นี้จากแนวต้านจะกลับมาเป็นแนวรับครับมันก็จะเด้ง มันมีโอกาสเป็นแบบนี้นะมีแต่คุณต้องดูระยะให้เป็นไง ไอ้นี้คือความยากของคนนี่คือคนต้องมีประสบการณ์ถึงจะดูรู้ว่าอ๋อระยะมันด้วยระยะมันเป็นแบบนี้เวลามันตกลงมากระทบตรงเนี้ยมันทำให้แนวต้านจะกลับมาเป็นแนวรับได้ แต่ ในบางครั้งมันเป็นอย่างนี้ไงคุณ ในบางครั้งมันเป็นแบบนี้ เห็นไหมมันเป็นแบบนี้ พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นอะไรรู้ไหม คนก็จะบอกเวลาเขาสอนเขาก็บอกว่าอันนี้มันคือ false break <laughs> คือแบบเบรกหลอกนะ false break นะแล้วก็เลยลงมาต่อ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ ง่ายมากเลยหนึ่ง ถ้ามันเบรกออกไปได้มองไปทางซ้ายมือถ้ามันทำลายหัวตรงนี้ไม่ได้ อย่าเพิ่งซื้อ อย่ามามองเวลามันตกกลับมาตรงเนี้ยอย่าเพิ่งซื้อเพราะว่า มันอาจจะวกกลับเข้ามาในนี้อีกทีหนึ่งก็ได้เพราะอะไรเพราะมันเป็นเรื่องของการทำกรอบปรับฐานไง ตีกรอบปรับฐานไงเก็ตไหม แล้วมันถึงจะขึ้นดังนั้นเนี่ยคนก็จะงงอะไรวะ false break เบรกหลอกแล้วลงมาแล้วก็หลุดเข้ามาหลุดเข้ามาแล้วก็เบรกใหม่คราวนี้กูไม่กล้าเข้าแล้วพอไม่กล้าเข้าคราวนี้วิ่งเลย เห็นไหม แต่ผมก็จะพูดอยู่อย่างหนึ่งว่า แต่ถ้ามันเบรกเอาเลยฟังดีๆนะเบรกชึบ ใช้ได้เลยถ้าเบรกใช้ได้เลยเวลาตกกลับมาเนี่ย แนวต้านจะกลับมาเป็นแนวรับผมพูดอย่างนี้เลย แต่บางครั้งอ่ะมันก็จะลงมาแค่นี้ไง แล้วขึ้น มันไม่ยอมลงมาตรงนี้ง่ายๆถูกป่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าดูระยะให้เป็นมันต้องดูระยะของ รอบของ Sto ตรงนี้ให้เป็นเพราะว่าเวลามันตกมาถ้ามันจะต้องลงมาทดสอบ low ตรงนี้มันจะกลายเป็นหลุด low ดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของ Sto oversold แล้วซื้อได้เลย ตรงโซนนี้ Sto oversold ซื้อได้เลยถ้ามันเบรกนะ Sto oversold ก็ซื้อได้เลย เนี่ยนี่แค่หนึ่งเรื่องซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีรูปแบบ แบบชันกับแบบไม่ชัน เยอะเลย อันนี้แบบชันเอาแบบไม่ชัน จริงๆมันเยอะอะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าผมก็เลยไม่สอนแม่งเลย <laughs> คือแบบไม่เอามาเป็นสาระเลย เพราะว่าสมมติเอาแบบไม่ชันมั่งแบบไม่ชัน แบบไม่ชัน คุณก็ตีอย่างเงี้ย ถ้าแบบไม่ชันก็อย่างนี้ เนี่ย มันเป็นเรื่องของความชันของความมันไม่ได้เป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งอ่ะมันเป็นเรื่องของความชัน นะครับอย่างเงี้ย อันนี้เรียกว่าไม่ชันพอไม่ชันเนี่ยเวลาเบรกออกไปได้เนี่ย มันก็จะชอบตกกันมาจากแนวต้านสมมุติว่าพอผมบอกว่า คือส่วนใหญ่เขาจะชอบเอาแบบไม่ชันมาเพราะเวลาเอาแบบไม่ชันมาเนี่ยเวลามันลงมาเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเด้ง คนก็จะบอกว่านี่ไงจากแนวต้านกลับมาเป็นแนวรับ แล้วมันก็เลยเด้งไม่ใช่ คือมันเป็นแค่คือส่วนใหญ่เอางี้ความรู้ในอินเทอร์เน็ตนะมันเป็นแค่อธิบายแค่ หนึ่งด้าน หรือด้านสีหนึ่งสีในรูปรูบิกอะ เห็นไหม ข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ในการสอนกราฟเทคนิคของคุณที่คนไปศึกษากันมาส่วนใหญ่เขาจะเอารูบิกมาแล้วหมุนหมุนหมุนให้สีมันเรียงกันฝั่งเดียวแล้วเอาฝั่งนั้นมาโชว์คุณ แต่จริงแล้วเนี่ยถ้าใครไปย้อนดูข้างบนซ้ายขวาหลังล่างแม่งเละสีเละเลย แต่สีเรียงอยู่ด้านหน้าด้านเดียว ดังนั้นเนี่ยคุณจึงไม่สามารถเอาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตไปเทรดในชีวิตจริงได้ เก็ตยังแต่กระบวนความของผมเนี่ยคุณจะต้องเข้าใจทั้งหมดแล้วบิดมันมาสุดท้ายถ้าด้านหน้าถูกหลังต้องถูกบนถูกซ้ายถูกขวาถูกล่างถูกมันเลยยาก ผมเลยบอกว่าเฮ้ยอันดับแรกเวลาที่คุณจะมาเรียนกับผม ผมก็เลยอยากได้คนที่ มุ่งมั่นจริงๆคุณเอาแน่สองคือ ต้องเคยเทรดมาแล้วบ้างไม่ใช่โลกสวยๆโว้ยากว่ะพี่แมนแม่งสอนจำเยอะ ในอินเทอร์เน็ตบอกแค่อย่างนี้ เดี๋ยวคุณจะเกลียดวิชาผมไปซะเปล่าๆเดี๋ยวคุณจะนึกว่าผมเรื่องมากมันไม่ใช่เป็นการเรื่องมาก มันเป็นการเทรดให้รอด ผมเปิดสอนเพื่อเทรดให้รอดไม่ใช่เปิดสอนเพื่อให้คุณทึ่งในเทคนิค เข้าใจไหม ผมไม่ได้โชว์รูบิกคุณด้านเดียว ผมจะสอนวิธีคิดคุณทำไปเรื่อยๆจนกว่าพอคุณทำได้รูบิกมันจะเรียงครบทุกด้าน ผมเลยพูดคำหนึ่งบอกว่าวันหนึ่งถ้าคุณเข้าใจวิธีผมทั้งหมด คุณจะบอกว่าหวายแม่งจริงๆมันเป็น trick นี่หว่า ที่ผมบอกไง คุณอย่ามาด่าผมว่าโอ้ยพี่แมนแม่งกูก็หลงเรียนนึกว่าแม่งเจ๋งขนาดไหนที่ไหนได้มันใช้จำแล้วมันก็มี pattern ในการหมุนนี่หว่าทำเป็นกากบาททำเป็นอะไรเหลืองล้อมขาวขาวล้อมเหลืองทำอะไร เป็นกระบาทอย่างนี้นี่หว่ามันเป็นสูตรไงแต่คุณจำได้หรือเปล่าวันแรกคุณบิดรูบิกไม่เป็นเลยนะ เนื้อลมป่ะประมาณแบบนั้นครับผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันยากแหละแต่พอคุณทำเป็น ให้คนแม่งบิดเลยๆโยนมาให้คุณไหนมึงทำดิคุณก็ทำ แล้วมันก็จะหยิบใหม่มันก็ทำเละๆโยนมาใหม่คุณก็ทำ เข้าใจไหมถ้าคุณเข้าใจผมถึงบอกว่าถ้าคุณเข้าใจทีเดียวอ่ะ ครบจบทีเดียวอ่ะคราวนี้ตลาดอะไรก็ได้ ตลาดอะไรก็ได้ เก็ตยัง ประมาณแบบนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าวันไหนช่วงไหนตลาดยากคุณบอกว่าผมทำรูบิกได้แต่พอคุณเขาบิดบิดเละๆโยนมาปุ้งแล้วคุณยากอ่ะอันนี้เขาบิดซะเละเลยแก้ยังไงอ่ะแปลว่าคุณยังไม่ครบวงจรไงถ้าคุณครบวงจรมันจะ ยังไงก็ได้ นะครับนั่นคือ หัวข้อวันนี้ครับการจบของหัวข้อวันนี้ก็คือกราฟเทคนิคจากกุศโลบายนะครับทั้งหมดทั้งมวลถ้าเข้าใจนะ ประมาณนี้